แสนเพลินใจไหว้พระทำบุญ กุศลเพิ่มพูนเกื้อกูลพระธรรมนำพา กราบไหว้มงคล เขตหนอารามวัดวา แดนศาสนา ได้มาร่มเย็นร่มใจ วัดป่าประดูมงคลมากมี แดนธรรมแห่งนี้ เป็นที่พึ่งทางใจ พี่น้องญาติโยมท่องเที่ยวทำบุญกราบไหว้ สงบจิตใจ เมื่อไปวัดวาอาราม กราบองค์พระนอนตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในโลก พระนั่งพุทธปางป่าเลไลบารมีล้นหลาม พระพุทธประธานอภัยหลวงพ่อพุทธเพลินใจและบุรพาจารย์ ลอดโบสถ์โบราณ สืบสานสามดวงชะตา วัดยืนยงด้วยพระสงฆ์องค์เจ้า ให้พรแก่เรา เบาทุกโรคโศกลา จิตใจมีธรรม ทางเดินเจริญก้าวหน้า พระธรรมนำพา วัดวาอารามนำใจ กราบองค์พระนอนตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในโลก พระนั่งพุทธปางป่าเลไลบารมีล้นหลาม พระพุทธประธานอภัยหลวงพ่อพุทธเพลินใจและบุรพาจารย์ ลอดโบสถ์โบราณ สืบสานสามดวงชะตา วัดยืนยงด้วยพระสงฆ์องค์เจ้า ให้พรแก่เรา เบาทุกโรคโศกลา จิตใจมีธรรม ทางเดินเจริญก้าวหน้า พระธรรมนำพา วัดวาอารามนำใจ
เชิญทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือพระสังฆที่ตำบลณโอกาสนี้ การจังหวัดระยองท่านสมศักดิ์สุวรรณสุรินทร์เชิญครับ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจตามาตติยัม
นะโมตัสสะภะคะวะ คัจฉามิ ทุระนังคัจฉามิ ทุติยัมปิ อามิต ติมังสรณัง เว ระมะณีสิกขา ปะทัง สมาธิยา มิ สิกขา ปะทัง สมิ อิมานิปัญจโอ ทะเย
แต่ผมว่าจะตัวโอกาสนี้กระผมขอเรียนเชิญผู้ร่วมพิธีทุกท่านประกอบพิธีเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพที่ประดิษฐาน ผู้ร่วมพิธีเตรียมพร้อม ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ ขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ พระกรุณาโปรด เรียนเชิญท่านดร.ที่ปรึกษาสภา เชิญผู้เชิญหมายรับสั่งลำดับต่อไปครับ
หมายรับสั่งที่ 267159 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกุมภาพันธ์ 2500 ครั้งนี้ให้จัดการ
ครับเชิญนะครับ ลำดับต่อไปก่อนที่จะได้กล่าวถวายรายงานถึงวัตถุประสงค์ของจัดพิธีสำคัญวันนี้ ขอน้อมรัตนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิงห์สักการะโสภิตปัญญากรท่านรองเจ้าน้ำอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระรามหลวงครับ ท่านที่สามเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ได้น้อมถวาย เครื่องสักการะ แล้วก็ ในนามคณะ ของท่านดร.วรพันธ์อติกาบดีที่ปรึกษาสภาสังฆแห่งประเทศไทยเรียนเชิญ
ขอย้อนกล่าวเล่าขาน ตำนานเนื้อ ของ ให้ญาติพี่น้องลูกหลาน ได้ศึกษา พระครูโสภิตปัญญากร ที่ผ่านมา ผู้สืบธรรมนำพา แห่งอา ราม เกิดที่ตำบลตะพงอำเภอเมือง จังหวัดระยอง มีพี่น้องรวมท้อง กัน8 คน คนที่สี่นั้นหรือ ก็คือตน บนเส้นทางกสิกรรม ตรากตรำมาโยมพ่อขี้แม่ใจ วงไทยพดุง นามสกุลอันเรืองรุ่ง ในวงศา พระครูโสภิตบวชทดแทนคุณ บิดามารดา วัตพงในนั้นนา บ้านเกิดตน พระครูพิทักษ์บูรเขต เป็นอุปัชฌาย์บวชแล้วเราเรียนศึกษา สู้อดทน จบนักธรรมเอกมา ดังใจตน มีจิตใจคิดค้น บนวิชา จบปริญญาตรีหนุวิทยาบริการ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย 2521 ย้ายมาจำพรรษา สถานใน วัดป่าประดู่ตำแหน่งไหน ผู้ช่วยเจ้าอาวาส 2530 รับตำแหน่งเลขานุการ เจ้าคณะจังหวัดระยองสองสมัยที่ครองมิได้ขาด 2544 เป็นเจ้าคณะตำบล ทั้งโยมญาติมารับพรมิขาด ด้วยเลื่อมใส ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส วัดป่าประดู่ อารามหลวงเฟื่องฟู และก้าวไกล ได้สร้างสรรค์พัฒนา อันยิ่งใหญ่ กุฏิรับรองพระเณรผู้ใหญ่ วิจัยกุล กุฏิเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา วิหารแหลมทองสร้างมา บารมีบุญ พระวิหารบูรพาจารย์ สถานบุญ หอปฏิบัติธรรมไทยเพชรกูล สร้างหนุนไว้ ศาลาการเปรียญพระเทพคุณาทาน ท่านสร้างสรรค์ วัดป่าประดู่พร้อมพรัน อันสดใส ยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรม อันยิ่งใหญ่ แห่งที่หนึ่งใน จังหวัดระยอง ปัจจุบันพระครูโสภิต ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะอำเภอในแห่ง เมืองระยอง วลีธรรมคำพร สอนญาติพี่น้อง ทำดีได้ดีเถิดพ้อง ชาวประชา มวลพี่น้องมากมี มาชื่นชม มวลญาติโยมสาธุชน มาศรัทธา ญาติธรรมมวลมิตร และศิษย์หา ร่วมใจกันร่วมมา มุทิตา